เวลาเราพูดถึงคนเป็นระดับผู้ใหญ่แล้วเนี่ยพอมาสู่โลกใหม่เนี่ยบางคนเขาก็บอกว่าบางคนก็บอกว่ายากบางคนก็บอกว่าฉันสามารถเอาความสามารถ ในโลกเดิมที่ฉันมีไปผสมกับไอ้ความเปลี่ยนแปลงในโลกใหม่ได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
พี่อาจจะไม่ได้พูดชัดขนาดนั้นแต่พี่แค่ว่าตลอดชีวิตพี่ทำทุกอย่างด้วยความสุข
อืม อา
อันนี้ก็เหมือนกัน
อ๋อ
มันเริ่มต้นจากการทำด้วยความสุข
ครับ
แล้วมันก็ออกมา คนที่ดูก็มีความสุขเพราะ
อืม
feedback ที่พี่ได้เนี่ย พี่ต้องเข้าไปตอบไปอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยพี่เห็น
อืม
สิ่งหนึ่งที่เห็นชัดที่สุดคือเขาบอกเขาดูแล้วเขามีความสุข
อา
เพราะเรารู้สึกว่าพอเราทำด้วยความสุข มันก็ไม่ยากแล้ว
ครับ
งานก็คือ เรื่องของความสุข มันไม่ได้ต้องมาคับตัวเองให้ตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะแบบว่า โอ้มานั่งทำงานใช่
อืมเคี่ยวเข็ญตัวเอง
แต่มันแค่แบบ
อา
ไปทำสิ่งที่ฉันมีความสุขอะ
ครับ
แล้วไปทำให้คนอื่นมีความสุข คือเจ้าของบ้านมีความสุข เจ้าของสวนมีความสุข
อืม
คนดูมีความสุข และสิ่งที่เราได้กลับมาอีกอันนึงก็คือออนไลน์เนี่ยมัน interactive นะ
ใช่
มันเห็น feedback ชัดอะ
ครับ
แล้วพอ feedback บอกว่าดูแล้วทำไมมีความสุขจัง
อืม
บางคลิปที่ทำออกไปเขาบอกทำไมฉันดูรายการแต่งบ้านแล้วน้ำตาไหล
อืม
เราอะ
อา
ฟังแล้วจะน้ำตาไหลตาม
ครับ
เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเขาเห็นความสุขของเราและเขาได้รับ
อา ครับ
เนี่ยพี่เลยบอกว่า พี่ไม่รู้หรอกว่าพี่เอาเทคนิคอะไรมาใช้กับออนไลน์ พี่มีคน support อยู่ข้างหลัง
อา
แต่พี่เป็นตัวพี่จริงๆแบบนี้
อืม
แล้วก็ถูกทีมงานช่วยกัน support ในการจะ
ครับ
present มันออกไปในโลกออนไลน์ ที่เป็นตัวของเราเอง
ครับ
มันพี่เลยรู้สึกว่า ไม่ว่าจะเป็นวัยไหนจะต่างวัยกันยังไงก็ตามเนี่ย ถ้าคุณเป็นตัวของตัวเองในโลกออนไลน์ และมีความชัดเจน เดี๋ยวคนที่ชอบแบบเดียวกันกับคุณก็จะมาตามคุณ
อา อืมอืม
แล้วความสำเร็จมันก็ใกล้เข้ามา
ครับครับการได้เป็นตัวของตัวเองในวัยที่เราเรียกว่าเหมือนประมาณว่า
ควรจะเหี่ยวเฉา
พัก เออ <chuckles> ไม่ขนาดนั้นเนาะ แต่ในวันที่เราผ่านประสบการณ์มาเยอะๆมากๆแล้วเนี่ยการได้เป็นตัวของตัวเองมันมีความสำคัญแค่ไหนสำหรับพี่ดุ๊ก
สำคัญนะครับ
อืม
มันให้กำลังใจตัวเองทุกวัน มันภูมิใจในตัวเองให้ได้
ครับ
แล้วมันก็รู้สึกว่า การได้เป็นตัวของตัวเองเนี่ย มันทำให้ เรา ไม่ค่อยจะเครียด
อืม
เราไม่ค่อยจะ แบกทุกข์
ครับ
พี่พูดเสมอในหลายๆรายการที่มีโอกาสพูด
อืม
ว่าพี่จะมีการสวมหลวงพ่ออยู่องค์หนึ่งคือหลวงพ่อช่างแม่ง
อ๋อครับ
ซึ่งอันเนี้ยพี่ก็จะมอบให้กับเด็กรุ่นใหม่ๆเสมอว่าเอาไปแขวนเถอะ
ครับ อา
เพราะว่าอย่าไปสนใจอะไรที่เราควบคุมไม่ได้
เออ
เป็นตัวของตัวเราเองเนี่ยแหละแต่อย่าเป็นตัวของเราเองที่คนอื่นเดือดร้อนอันนั้นพอ
ครับ อืม
แต่ถ้าเป็นตัวของตัวเราเองแล้วคนเขาไม่ชอบ ช่างแม่ง
ตอนนี้เราบอกว่าเราแขวนหลวงพ่อช่างแม่งได้ถ้าเป็นสมัยก่อนไอ้คำว่าช่างแม่งมันได้ไหมครับมันเกิดขึ้นในใจมันหรือสมัยก่อนก็น่าจะเป็นเราก็จะ ห่วงนะว่าเขาจะคิดกับเรายังไงเพราะว่าบางทีคนหนุ่มสาวจะมีปัญหาอย่างนี้เหมือนกันครับจะมองว่า คนอื่นเขาจะมองเรายังไงเราจะดีพอหรือเปล่าเราจะทำถูกใจหรือเปล่ามันก็เลยทำให้ตัวเองเครียด พอโตขึ้นไอ้คำว่าช่างแม่งนี่มันเหมือนมันใช้งานได้ดีขึ้นใช่ไหมครับ
มีส่วน ว่าพอเราสูงวัยขึ้นเนี่ย มันยิ่งสงบขึ้นแต่จริงๆอะพี่มีความโชคดีอย่างหนึ่งว่าพี่อะ
ครับ
สวมหลวงพ่อองค์นี้มานานมากแล้ว
อ๋อเหรอครับ
ไม่งั้นพี่ไม่รับบทตัวร้ายหรอก
อาอ้าวแล้วตอนเล่นละครแน่นอนละครเนี่ยเรานักแสดงเวลาเราเล่นเสร็จมันจะมีคนวิพากษ์วิจารณ์เราโอเคสมัยก่อนไม่มี
ใช่
Social Media ก็ยังไม่เท่าไร
ฮะ
นะแต่ว่ามันก็จะมีคนพูดถึงเล่นดีไม่ดีถูกใจไม่ถูกใจตอนนั้นทำยังไงครับ
ก็ช่างแม่งไง
อืม
<laughs> จริงๆ เพราะว่ามันเป็น สไตล์ของเรา พี่เป็นคนเล่นละครค่อนข้างจะโอเวอร์นิดนึง
อา
คนก็จะคอมเมนต์โอ้ยนี่เล่นเวอร์นู่นนั่นแต่ดูนะ
ครับ อืม
เพราะว่ามันเป็นเทคนิค ที่พี่ได้มาจากละครเวทีบ้างอะไรบ้าง
ครับ
แล้วขณะเดียวกันเนี่ย
ครับ
การเล่นทีวีเนี่ย พี่ก็แค่รู้สึกว่าคนดูทีวีรีดผ้าบ้างซักผ้าบ้าง คุยกับเองกินข้าวบ้าง
อืม อืม
ถ้าเราดีกรีดีดขึ้นไปสักนิดนึงอ่ะ
ครับ
กระตุ้นให้เขาหันมามองได้
อาครับ
อันนั้นส่วนหนึ่ง อาจจะไม่ได้ดูเป็นธรรมชาติมากนักอะ
อา
แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่เจอผู้กำกับที่อยากได้ธรรมชาติเราก็กดลงมาได้ไง
ครับ
แต่ว่าเรารู้ตัวไง
อืม
ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาวิจารณ์มาแน่นอนมันคือมุมมองของเขาซึ่งถูก
อืม อา
เขาก็แค่ไม่ชอบ
ครับ
เราไม่สามารถไปแก้ความคิดเขาได้
อา
เราไม่ต้องไปนั่งอธิบายเขาไหมอะว่าทำอย่างนี้
ครับ
ก็คุณไม่ชอบก็ไม่ต้องดู
คนไม่ชอบก็ไม่ต้องดูอา
เออ
แต่ว่าตัวเราเรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่เช่นเรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องเล่น over 1 step แต่ว่าส่วนเขาไม่ชอบชอบไม่ชอบเป็นเรื่องของเขา
ใช่ over เกินหนึ่ง step ด้วยพี่อะ
อา อา
แต่ว่าก็รู้ไง
ครับ
แล้วก็ทำงานกับผู้กำกับ
อืม
ทีมเวิร์กไง
ครับ
ถ้าคนที่พี่จะฟังก็คือผู้กำกับ
อืมๆ
เยอะไปละน้อยไป
ครับ อาๆแต่
ว่าไป แต่ว่า
แต่คำว่าช่างแม่งไม่ได้หมายถึงว่าเราไม่ได้สนใจอะไรเลยคือเราอย่างน้อยคนทำงานร่วมกับเราเราจะแคร์เขา
มันเป็น ใช่ใช่ใช่
อืมครับ
คือจริง ๆ มัน just แค่เอามาป้องกันตัวเองนั่นแหละ เป็นเกราะป้องกันตัวเองในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้
ครับ อา
แต่เราก็ไม่ใช่คนที่แบบว่าไม่สนใจใยดีอะไรเลยมันช่างแม่งมันทุกเรื่องมันก็ไม่ใช่
ครับ อืม
คือเรา แค่รู้กาลเทศะ
อาโอเค
ผมว่า คือในบางเรื่องเราไม่รู้อะบางคนเราไม่รู้จักอะเขาจะมาว่าเราเราก็ไม่เห็นต้องแคร์อะไรเขาเลย
ครับ อืม ไม่งั้นมันเหมือนมันจะต้องไปแบกอะไรเสียทุกเรื่อง
แน่ ใช่
อืมเอานิสัยแบบนี้มาจากไหนครับคำว่านิสัยช่างแม่งนี่
แล้ว น่าจะได้จากคุณพ่อ
อืม
คุณพ่อเป็นคนที่อารมณ์ดีแล้วก็ ไม่คิดมาก แต่คุณพ่อไม่เคยสอนว่าให้สวมหลวงพ่อนี้นะ เพียงแต่ว่าเราเห็นไงว่า
ครับ
เราไม่เคยเห็นคุณพ่อ แสดงความเครียดให้เราเห็น
ครับ อืมอืม
คุณพ่อเป็นคนที่สบายๆแล้วก็คนรอบข้างก็จะชอบอยู่ใกล้คุณพ่อคุณพ่อขี้เล่นอารมณ์ดีหัวเราะ
ครับ อืม
อะไรเงี้ยแล้วก็กวนคอยแหย่แหย่บางทีคุณแม่ยังบอกว่าอุ้ย
อา
ชอบแหย่จังอะไรเงี้ยแต่ว่าเราอะ
ครับ
สนุกเรารู้สึกแบบอย่างเงี้ยแล้วเราอะจริงๆก็เป็นคนปากไม่ดีตั้งแต่เด็กๆ
อืมอืม
เพราะว่า อุ๊ยอันนี้เราไม่ได้ว่าพ่อนะแต่เราเห็นว่าพ่อแบบว่าอารมณ์ดีแต่เราอะดีกรีหนักขึ้นไปอีกนิด
เออ
คือเวลาแซวกับเพื่อนสนิทกับเพื่อนอะ
ครับ
คนที่อื่นมองว่าโอ้เล่นกันขนาดนี้เลย
อืมอืม
ตอนหลังก็ต้องปรับนะ
ครับ
เพราะว่า เรานึกว่าเขาโอเค
อา
แต่นั้นก็มีบางคนไม่โอเค
ครับอืม
มันก็พลาดมาเยอะไง
อืม
ในชีวิตจุดหนึ่งแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ปรับมันไป
ครับ
คือถ้ารู้ตัวเมื่อไหร่ขอโทษไป
อืมอืม
เขาให้อภัยก็ดีเขาไม่ให้อภัยก็ช่วยไม่ได้
ช่างแม่งนี่ในความหมายก็คือว่าเราปล่อยวางบ้างไม่ต้องพูดง่ายๆไม่ต้องไปทำให้คนอื่นถูกใจตลอดเวลาอย่างงั้นใช่ไหมครับ
ใช่แล้วจริงๆแล้วพี่ก็พูดเสมอว่า มันคือธรรมมนุษย์
อืม
มันคือสิ่งที่ ธรรมะ
อืม
ที่อาจจะไม่จำเป็นต้องเข้าวัด
ครับ
แต่มันคือสิ่งที่มนุษย์ต้องทำอ่ะ
อืมๆ
ก็คือหนึ่ง คุณต้อง ปล่อยวางให้ได้
อืม
แล้วจากนั้นเนี่ยคุณต้องเชื่อในตัวเอง
ครับ
แล้วคุณก็ต้องมีเมตตา
อืม
มันคือสิ่งที่เรารู้สึกได้อ่ะ
ที่
คนที่เขาไม่ชอบเราเราก็ไม่ต้องไปสนใจเมตตาเข้าไปจบ
ครับ ครับอืมวันที่ 21 และ 22 มิถุนายนนี้มีนัดกันหรือยังครับ ถ้าหากว่ายังไม่มี ผมอยากชวนทุกท่านมาร่วมงานนี้นะครับ นั่นก็คืองานมนุษย์ต่างวัยเฟส 2025 นะครับ ชีวิตดีชีวิตซีซั่น2 It's okay to be you นะครับ งานนี้จะรวบรวมหลากหลาย solution และหลากหลายวิธีการสำหรับการวางแผนในชีวิตใน phase หน้านะครับ จะมีตั้งแต่เวที forum จะมีพื้นที่เวิร์กช็อปที่จะเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้มีโอกาสลงมือทำอย่างจริงๆจังๆ และที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือตลาดที่รวบรวมสินค้าและบริการที่เกิดจากบรรดาผู้ประกอบการสูงวัยนะครับ จะนำสินค้าที่ทำเองกับมืออาหารอร่อยๆนั้นมาจำหน่ายในงานด้วยนะครับ มาพบกันได้ครับกับงานมนุษย์ต่างวัยเฟส 2025 วันที่ 21 ถึง 22 มิถุนายนนี้นะครับ และสามารถลงทะเบียนได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ หรือว่าจะใช้วิธีการสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่นี้ก็ได้นะครับ ถ้าหากว่าใครชอบรายการนี้ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์หรือว่าส่งคอมเมนต์ไปได้นะครับว่าอยากจะให้เราไปคุยกับใครบ้างนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครับ